เฮ้ย ลองคิดดูสิว่าอะไรที่เราถนัด อะไรที่เราทำมันแล้วสำเร็จมาแล้ว อะไรที่คนอื่นเขามาถามเรา แล้วเราให้คำตอบเขาหรือแก้ปัญหาให้เขาได้ ครูอยากจะแนะนำก็คือ เวลาที่เรารู้ตัวเองแล้วเนี่ยว่า เฮ้ย วันนี้เนี่ย ฉันต้องการที่จะมีธุรกิจบนออนไลน์ ธุรกิจที่เขาบอกว่ามันลงทุนน้อย ธุรกิจที่ทำแล้วเนี่ยมันเห็นผลระยะยาว มันสามารถที่จะทำให้ตัวเราเนี่ยอยู่กับมันในธุรกิจนี้ได้ในระยะยาว โดยที่ไม่ต้องกลัวเรื่องของเอ่อเศรษฐกิจอะไรมายุ่งวุ่นวายอะไรกับเราอะนึกออกไหม ถ้าเกิดคุณเลือกแล้วอะพิจารณาตัวเองดีๆนะคะว่าสิ่งที่เราต้องการที่สุดในชีวิตของเรา ตั้งแต่วันที่เราเริ่มต้นที่จะทำมันเนี่ย แล้วเรามองตัวเองไปถึงวันที่เราสัก เจ็ดสิบแปดสิบอะแล้วเรายังอยู่กับมันได้อะ